อันนี้จะทำมาไก่เขียวหวานนะคะ
สองทีพอ
แค่นี้เหรอ ไข่ตุ๊ก ไข่อยู่ป่ะเนี่ย
ได้อยู่
ทำงานค่ะ เป็นลูกมือเขา
ยังกุ้ง เนี่ยขนาดนั้น โต๊ะอันนี้โต๊ะอะไรนะเนี่ย โต๊ะสอง
อ่ะ อันเดียวเหรอ ทูน่า
กุ้งกับปลา
รีบมาจ้า
ครับผมเอาหมูเสร็จแล้วครับ
ไหนละอามูส
นี่ไง
อ๋อ
แขกจองสองคนมาแล้วนะเดี๋ยวอีก
ยะยะยะ
ตอนนี้หมดแล้วนะที่จอง
ยะโอเครับทราบ
ปลาสุกแล้วค่ะ
ปลาสุกแล้วเดี๋ยวปลาเป็นปลากรอบๆเนี่ย เอา
ฮะ
กรอบ
มีจานเหลี่ยมกี่ใบ
เอานี้ก่อน
ทูน่า
กุ้งกับปลาต้มยำ แล้วเดี๋ยวมีต้มข่าไก่ ตั้ง วางไว้ก่อน